เอาละครับเกมนี้นะครับทดสอบไหวพริบโดยกรรมการด้านหลังจะกำหนดหมวดหมู่ขึ้นมานะครับให้แต่ละคนตอบคนที่ 1 ตอบ 1 พยางค์คนที่ 2 2 พยางค์คนที่ 3 3 พยางค์คนสุดท้ายช้าสุดคิดไม่ทันก็จะต้องโดนทำโทษนะ แต่ถ้าลูกแล้วไม่ได้ตอบแบบนี้ก็โดนนะครับ
อันนี้คือโดนใช่เหรอ ยี่ห้อรถ จังหวัด
เชียงใหม่
ของใช้ ประเทศ
นิวซีแลนด์
ชื่อพันธุ์หมา ยี่ห้อเบียร์
ช้างลีโอ
เอาครับวันนี้นะครับมี challenge มาให้น้องๆนะครับ ถ้าเคาะถูกก็รับไปเลยครับคนละ100ถ้าเคาะผิดก็เจอดีแน่นะครับ เริ่มกันที่น้องไอซ์ก่อนนะครับมาปิดตาเลยครับปิดตาเลยครับกติกานะครับ ผมจะเคาะนะครับสี่สีสีละหนึ่งทีเรียงลำดับ ถ้าเคาะถูกก็รับไปเลย ถ้าเคาะผิดก็เจอดีเท่านั้นนะครับมาเลขอะไรเลขอะไร
3
เออดีมากครับมาพร้อมยังครับ พร้อมครับ โอ้โหคนง่าย เฮ้ยเปิดตาครับเปิดตาครับสรุปว่าได้ไปเลยครับนี่
ไอ้เหี้ยนี่มันขี้โกงนะแม่
ไอ้เหี้ยโคตรยาก เฮ้เปิดตา โอเค มั่นใจ 3 2 1หมดแล้ว เลยส่วนวันนี้ใครได้ไปครับ มีน้องไอซ์ได้ไปคนเดียวนะครับ ที่เหลือโดนแป้ง มาครับ วันนี้เกมซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาเลือกเลย เดี๋ยวเดินกันเดินกันหมุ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 นสลับที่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 ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ขวา
3 2 1ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นเห็นเห็นซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้าย
何お前はもう死んでいる。
โอเคสถานที่ก่อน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  ขวา 3 2 1
何？お前はもう死んでいる。
ถือว่าไม่ใครได้ตังค์ถูกวะขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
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 3 2 1เอาไปเลย
แล้ว
โอ้โห